อู้ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เอ้ย ยังไง
คือเอาว่าหุบไปได้เนาะ ไอ้อดข้าวกี่วันแล้วนี่
20 วันแล้ว ไม่ได้กินนี่นะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
นานๆ กินที
เออ เลยอร่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ นี่เราอยู่กับเงาะป่านะครับ ชื่ออะไรครับ
ชายกลาง
ชายกลาง วันนี้มีเมนูอะไรวันนี้
มีผัดกะเพราหนู
ผัดกะเพราหนู ไหนหนู ให้ดูหน่อย
เนี่ย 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 เนี่ย
อีหนู 1,500 บ่ เฮ้ย ไปไหน ชอบ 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 ตัวใหญ่แท้
หามาได้เนาะ
ฮะ
หามาได้สองตัวเลย
สองตัวเมื่อคืนบ่
เมื่อคืนน่ะ
โอ้
อีกตัวหนึ่ง ว้าว
โอ้ คืนนี้ทำอะไรกินนี่
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรานะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ได้หนูนะครับ โอ้ หนูใหญ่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  หนูหูหนี
โอ้ย
นับ
มีเรามันด้วย
เออ ได้ ได้ ไหนเอาไหม เออ อู้ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เอาเราขาวตาม เราขาวตาม
เอาตาม ตาม เราด้วย เราด้วย วันนี้น้องชายอาจารย์เต้ครับ มาแล้วนะครับ ทีเด็ด นี่ ปรมาจารย์กูรูสุรามาแล้ววันนี้ วันนี้สายกินเดียว เออ พอ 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 พอ
กลัวหมดบ่
เดี๋ยวหมดก่อน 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 เดี๋ยวเราดูเมนูตอนเย็นนะครับ วันนี้ วันนี้ทำอะไรนะวันนี้
ว่าจะผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราหนึ่งตัวกับย่างเนาะ
ย่าง
โอเค จัดไป
โอเค จัดไปให้เสีย
อร่อยๆ เลย
อร่อยๆ นี่ครับ อยู่ที่บ้านเกิดหัวหน้าเผ่าเองครับวันนี้ ที่ขอนแก่น โอ้ ขอนแก่นฮะ
โอ้ คน
เลย อ่ะ ดูหน่อยดิ
โอ้ ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว มันไหม้
แดงแจ๋เลย
แดงแจ๋
เอ้า นะ เอาย่างตัวหนึ่ง เออ โอ้ย หมอนออก หมอนออก มือคลิป
อ่ะ เด็ด
นะ คันอยู่นะ คันอยู่นะ รัง อู้ คัน
น่าเมียเลย เอานี่บอกเครื่องมัน เอาเครื่องใจ
ในวนโบะ
โอ้ เจอเลย
โอเค โอเค
อยู่ไกลเหลือเกิน
นี่เอาตรงนี้ไหม
เออ นี่ไอ้เตรา ไป
มัดเตรา โอ้โห
หนู
หนู
หนูนาผัด
โอ้
ของแซ่บอีสาน
ว้าว โอ้ โอ้
หนุ่ยซอส
ซอส ซอส
ใส่หลายเผ็ดหลายเนาะ
ใส่หลายเผ็ดหลาย
โอ้โย เอาด้วยกระป๋อง
ใส่กะเพราด้วย
ใส่น้ำก่อนขั้นต้น
ขั้นต้นใส่น้ำก่อน นี่เลย โอ้
นั่นเหรอ
ข้าวเหนียว ไม่ โอ้
ตามด้วยใบกะเพราครับ
เอาช่วงนี้ใส่กะเพราเลยครับ
เอาหนูป่ะ
โอ้โห ว้าว
ว้าว
โอ้ อร่อยจริงๆ เลย พี่น้อง ดูผมทำอาหารเมนูให้กินนะครับ ว้าว ลูกหมูก็ไม่ใช่
โอ้ นับ
โอ้ จะนับ
กินแล้วไง
ไปก่อน
จัด จัด
โอ้ ตัวใหญ่จัด เออ จะขายแล้ว เออ ดูครับ ดูครับ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ของแท้ต้องมีหม้อน้ำครับ
ของแท้ต้อง
มีหม้อน้ำ
เหล้าขาว ของแท้ต้องเหล้าขาว
โอ้ย เหล้าขาวก่อน ตัดครึ่งครับ ตัดครึ่ง โอ้โห ของแท้ โอ้โห ว้าย
แซ่บ
ง่ายเนี่ย
อุ้ย
ง่ายเนี่ย ย่อยซี่บ่
แล้วเขา โอ้ เจ็บหลาย
โอ้
โอ้ ไปไหน
มาสิบ่ ง่ายจ้ะ กระเบ้อเลย
นี่เฮ้ย
เหรอ
ดูดิ
เหล้าขาว โอ้โห
เหล้าขาวก่อนครับ
ตัวทมมันเป๊ะเนาะ ก็เนาะ
เออ ทมมันเป๊ะ อัตรา
มันกะเพรา
หนวมแก้มเดียว
ทำโซซีเด้
อร่อยจริงๆ เล ย
นอคลูน่าจะนั่งอย่างนี้
อร่อย ไป
อร่อยจริงๆเลยครับ พี่น้องเอ้ย
เนี่ย กินกับที่รักก็อร่อย
นะหอยอ่ะ
เนี่ย หอยจุ๊บอ่ะที่รัก
ที่รัก
คำว่าหอยจุ๊บ ตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม
เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ของแท้เลย อร่อยจริงๆอ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หอยแซ่บหอยแซ่บ
แซ่บหลายครับ
แน่ว่าบางเป็นมุนตู้ไม่นุ่มนับ
เออ นี่น้องชายจานเต้ครับวันนี้ ทีเด็ดเลยวันนี้ เออ เออ
ยังไง
เออเอาว่าหุบไปได้เลยเนาะ อดบายมันไงเอ้ยอดข้าวกี่วันแล้วนี่20 วัน
20 วันแล้ว ไม่ได้กินนี่นะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
กินทีมันเลยอร่อย
นานๆกินที
เออเลยอร่อย
ไปดูผมครับ ผมทำมาแบบพิเศษเลยครับ แบบเทพหลายครับ มีทั้งผัดกะเพราหนู ย่างหนู หอยจุบครับหอยจุบมีตัวใหญ่ครับไหนตัวใหญ่
ไหนตัวใหญ่ไหน
บอสบึ้งแบบ ผม บ่อยากว่าวครับนี่ของเตะเลยครับ นี่มีตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ใหญ่ๆเลยครับ
งมเอง
งมเองครับคันน้ำครับ หรือมือพอ
หรือมือด้วย
มือด้วย
มีวิธีอะไรไหมที่ทำไม่ให้คันใส่อะไร
เอามีมันเครื่อง
อ๋อเวลาจะลงต้องใส่มันเครื่อง เดี๋ยววันหลังพาผมไปลงเลยนะโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
วันหลังเนาะ
โอเค
เอาวันนี้ขอเมาก่อนแล้วกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ FC ของหัวหน้าเผ่าก็ขออนุญาต รับประทานต่อไปก่อนครับเดี๋ยวให้พ่อหวนพ่อชวนพ่ออะไรนะ
พ่อวน
เดี๋ยวให้พ่อวนลา FC หัวหน้าเผ่าเพียงนี้สวัสดีครับ
ครับ